อืม我是
กับผมพลเอกโรเร่ดอกกระโดนนะหวัดดีร้อยตรีชิดใจ
ครับ
แล้วก็พลโทรัตนัยปูวดล
ครับผม
ตอนนี้ผม engineer ประจำหน่วยยาน ซูฟัส อาร์ บี เอ็กซ์ วัน จะมาพูดเกี่ยวกับตัวยานของเรานะครับ มีการทำงานทั้งหมด หก stage ซึ่ง stage ที่ หก เนี่ยจะเริ่มการทำงานของ engine สาม ตัวล่างสุดนะครับ ต่อมา stage ที่ ห้า จะเป็นการปล่อยตัว clamp ที่ยึดติดกับยานเพื่อให้ยานพุ่งออกนอกโลกนะครับ ต่อมาเนี่ยตั้งแต่ stage ที่ สี่ ถึง stage ที่ หนึ่ง เนี่ยจะเป็นการเริ่มทิ้งตัว engine ที่อยู่ล่างสุดนะครับ โดยเงื่อนไขของการทิ้งตัว engine เนี่ยก็คือ engine ตัวนั้นเนี่ยน้ำมันหมด และ stage สุดท้าย stage ที่ ศูนย์นะครับ คือการที่กางร่มเพื่อให้นักบินของเราเนี่ยกลับโลกอย่างปลอดภัย ซึ่ง stage เนี่ยก็จะใช้ตอนที่นักบินเราถึงชั้นบรรยากาศของโลกนะครับ แล้วผมก็ขอให้นักบินทุกคนเนี่ยเดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ ขอบคุณครับ
ยานเราก็จะเริ่มปล่อยตัวภายในสาม สอง หนึ่ง
ปล่อยปล่อยเลยเลยครับ
โอเค ต่อไปทำไงต่อครับ
เดี๋ยวผมจะลองอ่าว่าจะคำนวณเชื้อเพลิงเพื่อนำทางเราไปสู่เอ่อ มินมันนะครับ ว่าแต่แล้วครับ
พร้อมที่จะเร่งเครื่องแล้วนะ
ทำการปล่อยเชื้อเพลิงครับ
อ่า โอเค
เอาละยินดียินดีด้วยนะครับนักบินทุกคนตอนนี้พวกคุณก็ได้โคจรรอบโลกแล้วต่อไปเนี่ยพวกคุณก็จะต้องหาจุด encounter แล้วโคจรรอบดาวมินมัสนะครับ
ต่อไปเราต้องทำอะไรต่ออะ
ครับก็เดี๋ยวผมจะลองหาจุด encounter ดูขั้นครับ
ก็ ฮะ เสร็จแล้วเหรอ
เออผมหาจุด encounter ไม่เจอครับ
เอ้า <laughs> แล้วเราจะทำยังไงดี
ยังมีวิธีหนึ่งครับก็คือเร่งเครื่องแล้วก็ทำให้มีวงโคจรแบบเดียวกับมินมัดครับจะได้ตามมินมัด
โอเค สงสัยต้องถึงจุดที่เร่งเครื่องด้วยนะ แต่ดูเหมือนน้ำมันเราก็อาจจะพอแหละ เดี๋ยวเราลองดูต่อไปก็แล้วกันนะ
ครับ
โอเค สงสัยต้องเร่งเครื่องตอนนี้แล้วแหละ โอ้
ครับ
ย
ครับโอ้ย
นี่เราผ่านมาเก้าวันแล้วนะ
เฮ้ยทุกคนดูสิ
หืม
ถึงมินมัดแล้ว
นี่ทุกคนดูนี่สิ
โอ้
ดูนี่สิ นั่นไง
เฮ้ย
มันเข้าใกล้มาแล้วแปลว่าตอนนี้เราเข้า
ครับ
เราอยู่ในวงโคจรของมันแล้วแหละ นั่นไงพื้นผิวของมัน
งั้นตอนนี้เราคงต้องลงจอดแล้วแหละ เฮ้ย
โอเคอย่าเพิ่งยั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 ง
อ่าตอนนี้เราถึงมินมันนะครับ
มันมืดมันค่อนข้างมืดนะที่เราลงจอดอะ ฉันว่าเราขึ้นยานมากันครบแล้วล่ะ
ครับ ครับผม
เราน่าจะพร้อมบินละออกได้เลย
ทำการเร่งเครื่องครับแล้วก็ ทำให้หลุดจากวงโคจรของมินมัสออกไปครับ
ช่วยคำนวณด้วยคอมพิวเตอร์หน่อยของนายอะนะ
ครับ
ให้มันแบบ
ครับ
ให้วงโคจรของเราอะแบบให้มันแบบอยู่ใกล้พื้นโลกมากที่สุด
ไปแล้วครับท่าน อืม
ยี่สิบเก้า
หืม
เขาต้องแนะนำอะไรอ่ะ
อ่า
เออ
นับถอยหลังระเบิดยังไงล่ะ
ฮะ
ระเบิดทำไม
ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ เพื่อล้างแค้นให้กับเพื่อนทศพล
ฮะ
ฮะทำไมอะ
สิบเก้า
พวกเราแค่อุบัติเหตุ พวกเราทุกคนยังรัก
สิบเอ็ด สิบ
ฉันขอโทษ
ทศพลอยู่
เพราะยังไงระเบิดก็ทำงานไปแล้ว ห้า
โอ้ no ไม่นะ
ไม่โนโน
สี่
เอาตัวไหนอย่า
ห้า
ทนาย
อย่า
อย่า
สอง
อย่า
หยุดเดี๋ยวนี้
ลาก่อน หนึ่ง
ท่าน ท่านทนาย
ทนาย
ท่านทนาย หน้าต่าง
ฮะ ไม่นะ
นั่นน่ะท่านทนายอ่ะ
ไม่นะเขาหลุดไปแล้ว อ้า
ทศพล ทศนายตายนะ
ทศพลเหรอ ทศนายอะ ลอยออกไปอวกาศแล้วอะ น่าทำอะไรอะ เพื่อนเราอะ